เจริญสุข ท่านสาธุชน ผู้สนใจในธรรมทั้งหลาย รายการวิปัสสนากรรมฐาน ก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายเช่นเคย ก็เพื่อจะได้น้อมนำธรรมะคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาสู่จิตใจของญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย เพื่อให้เกิดความรู้เกิดความเข้าใจ และก็น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติ ก็จะได้เกิดความสุขความเจริญแก่ชีวิตสืบต่อไป ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย การฟังธรรมนั้น ก็เพื่อให้เข้าใจ ในสัจธรรมในสภาพธรรมในปรมัตถธรรมที่กำลังปรากฏ เพราะว่า เมื่อเข้าใจในสภาพธรรมได้ เวลาใดคราวใด ใจก็จะเบิกบานเมื่อนั้น เพราะว่า ในขณะนั้นเป็นกุศลจิต ด้วยเหตุนี้ การฟังธรรมเพื่อเข้าใจในสภาพธรรม จึงเป็นเรื่องจำเป็น เพราะว่าเป็นไปเพื่อที่จะอบรมเจริญสติปัญญาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป จนกระทั่งที่ จะละคลาย ความเป็นสัตว์เป็นบุคคลได้ สภาพธรรมะ คือสีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเห็นได้ยินรู้กลิ่นรู้รส รู้โผฏฐัพพะคิดนึกเนี่ย ปรากฏทีละอย่างปรากฏทีละอย่าง เช่นว่าในขณะเห็น ก็มี สีกับเห็นเท่านั้น ขณะได้ยินก็ไม่ได้ยินกับเสียงเท่านั้น ขณะรู้กลิ่นก็มีรู้กลิ่นกับกลิ่นเท่านั้น ขณะรู้รสก็มีรู้รสกับรสเท่านั้น ขณะรู้โผฏฐัพพะก็มีรู้โผฏฐัพพะกับโผฏฐัพพะเท่านั้นปรากฏ ไม่มีสัตว์ไม่มีคนเลยและยังไม่มีอย่างอื่นด้วย ในขณะคิดนึกก็มีคิดนึกกับเรื่องเท่านั้น จะไม่มีสิ่งอื่นปะปนเลยในขณะนั้น แล้วสภาพธรรมอย่างที่ได้พูดมานี้ก็ปรากฏ เพียงสั้นๆเพียงเล็กน้อยแล้วก็ดับไปอย่างรวดเร็ว เมื่อเข้าไปพิจารณาจึงจะเห็นว่าไม่ใช่สัตว์บุคคล คือหมายความว่าสิ่งที่ปรากฏทางตาก็ไม่ใช่สัตว์บุคคล สิ่งที่ปรากฏทางหูก็ไม่ใช่สัตว์บุคคลสิ่งที่ปรากฏทางจมูกก็ไม่ใช่สัตว์บุคคล สิ่งที่ปรากฏทางลิ้นก็ไม่ใช่สัตว์บุคคล สิ่งที่ปรากฏทางกายก็ไม่ใช่สัตว์บุคคลเป็นสภาพธรรมแต่ละอย่างเท่านั้น ส่วนสภาพรู้ทางตา สภาพรู้ทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจก็เป็นสภาพรู้แต่ละทาง ญาติโยมจะไปยึดเอาเป็นคนเป็นสัตว์เป็นตัวเป็นตนนี้ไม่ได้ ไปยึดเอาเป็นอะไรก็ไม่ได้ทั้งนั้น เพราะเป็นธรรมะแต่ละอย่าง เป็นรูปธรรมแต่ละอย่างเป็นนามธรรมแต่ละอย่าง นามธรรมรูปธรรมเนี่ยเป็นสัจธรรม เป็นสิ่งที่มีจริง ใครจะไปสร้าง นามธรรมรูปธรรมนี้ก็ไม่ได้ นามรูปเนี่ยนามธรรมรูปธรรมเนี่ยเกิดจากเหตุปัจจัย ไม่ใช่สัตว์บุคคลใดๆทั้งสิ้น สิ่งเหล่านี้ ผู้ที่หวัง จะพ้นไปจากความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยจะต้อง ฟังให้เข้าใจ แล้วก็นำมาพิจารณา นำมาศึกษานำมาทำความเข้าใจ เพราะว่าเหตุที่จะทำให้เจริญสติปัฏฐานได้ ก็คือการเข้าใจ มากขึ้นในเรื่อง สภาพธรรมในเรื่องสติปัฏฐาน แล้วก็ค่อยระลึกศึกษา ลักษณะของสภาพธรรม คือนามธรรมคือรูปธรรม ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจในขณะนี้ ไม่ใช่ไปทำอย่างอื่น หรือว่าไปรู้อย่างอื่นเนี่ยไม่ใช่ญาติโยม ผู้ที่มุ่งจะปฏิบัติสติปัฏฐาน จึงต้องฟัง ต้องศึกษา ให้เข้าใจ ในนามธรรมในรูปธรรมในสภาพธรรมเสียก่อน เข้าใจองค์มรรค ให้ดีเสียก่อน จึงจะอบรมจึงจะเจริญจึงจะปฏิบัติสติปัฏฐานได้ ถ้าไม่เข้าใจ ไม่รู้เนี่ย เจริญสติปัฏฐานไม่ได้ ถ้าไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจเจริญสติปัฏฐานไม่ได้ แต่ใครที่ไม่มีความเข้าใจเนี่ย จะเจริญสติปัฏฐานจะเจริญวิปัสสนาเนี่ยไม่ถูก ไม่เป็นไม่ได้ อย่างแน่นอน การฟังก็เพื่อให้เข้าใจ การฟังเนี่ยเพื่อให้เข้าใจ เข้าใจใน ธรรมะเข้าใจในแนวทางแห่งการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ให้เข้าใจยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น จนกระทั่งค่อยๆระลึกตรงระลึกถูก พิจารณาได้ชัดตรงไปว่าเป็นธรรมะเท่านั้น เป็นสภาพธรรมเท่านั้น เพราะว่า ในชีวิตหนึ่งเนี่ย ก็เป็นเพียงจิตเป็นเพียงเจตสิกเป็นเพียงรูป ซึ่งเมื่อสรุปแล้ว จิตเจตสิกก็คือนามธรรม รูปก็คงเป็นรูป ไม่ได้มีส่วนใดที่จะเป็นคนเป็นสัตว์อย่างที่ เราทั้งหลายเนี่ย เคยคิดเคยจำ ที่คิดว่าเป็นเรามีเรามีพ่อมีแม่มีพี่มีน้องมีญาติ มีคนนั้นคนนี้ของเราก็คือเป็นความคิดความจำของเราต่างหาก ซึ่งความคิดความจำนั้นก็เป็นสภาพธรรมะ นะไม่เที่ยง ไม่ใช่สัตว์บุคคลเป็นสภาพรู้ทางใจ จะไปยึดเอา เป็นตัวตนไม่ได้ จะไปยึดเอาตัว ความคิดความจำเนี่ยเป็นตัวตนไม่ได้ เพราะว่า เกิดขึ้นแล้วก็หมดไปดับไป ไม่ได้จีรังยั่งยืน ไม่ได้คงทนอะไร อันนี้ญาติโยมจะต้อง เข้าไปพิจารณา หรือว่ามรรคเกิดขึ้นเนี่ย มรรคนั่นเองเป็นผู้ ระลึก มรรคนั่นเองเป็นผู้ศึกษามรรคนั่นเองเป็นผู้ทำความเพียร ที่จะรู้โดยความเป็นสภาพธรรมะเป็นนามธรรมเป็นรูปธรรมบ่อยๆ เพราะว่า ถ้าเป็นสติปัฏฐานที่ถูกต้องเนี่ย ต้องรู้นามธรรมต้องรู้รูปธรรม ต้องรู้โดยความเป็นสภาพธรรมะ ทั้งหกทวาร เพิ่มขึ้นมากขึ้นละเอียดขึ้นยิ่งขึ้น ก็คือรู้เป็นนามยิ่งขึ้นรู้เป็นรูปยิ่งขึ้นละเอียดขึ้นมากขึ้น จนกว่าจะละคลาย ความเป็นสัตว์บุคคลได้จริงๆ จึงจะละความเห็นผิดได้ ความเห็นผิดก็คือเห็นเป็นสัตว์เป็นบุคคล เห็นสภาพธรรมเนี่ย เป็นเราบ้างเป็นเขาบ้าง อันนี้จริงแล้วเนี่ยสภาพธรรมคือสิ่งที่มีจริง คือสีเท่านั้นเป็นเสียงเท่านั้นเป็นกลิ่นเท่านั้นเป็นรสเท่านั้น เป็นโผฏฐัพพะเท่านั้น เป็นสภาพรู้ทางตาเท่านั้น เป็นสภาพรู้ทางหูเท่านั้น เป็นสภาพรู้ทางจมูกเท่านั้นเป็นสภาพรู้ทางลิ้นเท่านั้น แล้วก็เป็นสภาพรู้ทางกายเท่านั้น เป็นสภาพรู้ทางใจเท่านั้น ญาติโยมผู้ฟังทั้งหลายลองหาดูที่ว่ามีส่วนไหน ที่จะเป็นเราได้ จะเป็นเราได้บ้าง คำตอบก็คือว่าไม่มีเลย คำตอบก็คือว่าไม่มีเลย ทำไมจึงไม่มีก็เพราะเป็นธรรมะอย่างที่บอกแล้วนะ เป็นธรรมะเท่านั้นเป็นธรรมะเท่านั้นเป็นสภาพธรรมเท่านั้นเป็นปรมัตถธรรมเท่านั้น นะเป็นสภาพธรรมเท่านั้น ทีนี้ว่าเราไม่รู้จักสภาพธรรมไม่รู้จักธรรมะ ไม่เข้าใจธรรมะเลย ก็เลยไปยึดเอาเป็นตัวตน เมื่อไม่เข้าใจธรรมะไม่รู้ธรรมะก็พึ่งธรรมะไม่ได้ด้วย ธรรมะ ก็ไม่เป็นที่พึ่ง ญาติโยมจะต้องเข้าใจธรรมะ จะต้องรู้จักธรรมะ ธรรมะจึงจะเป็นที่พึ่งของเราได้ แล้วก็พึ่งธรรมะได้ เช่นญาติโยมทั้งหลายเข้าใจว่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ย ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล ที่เรายึดถือว่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ย อันที่จริงไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลเป็นสภาพธรรมเป็นจิตบ้างเป็นเจตสิกบ้างเป็นรูปบ้าง แล้วสภาพธรรมเหล่านั้นก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัย และไม่ได้มีส่วนใดที่จะ ไปบังคับบัญชาได้เป็นตัวตนได้จริงๆ หรือว่าถ้าหากว่าเรา ทั้งหลายเนี่ยเข้าใจในธรรมะแล้วนะ ถึงแม้ว่าจะมีสัตว์บุคคลก็รู้ว่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ยเป็นไปตามกรรม สัตว์ทั้งหลายเนี่ยมีกรรมเป็นของของตน และเป็นไปตาม การกระทำตามกรรมของแต่ละบุคคล เข้าใจแค่นี้เพียงนี้ก็พอจะ เบาใจได้บ้าง แต่ไม่มาก ต้องฟังให้ชินให้เสพคุ้น ในธรรมะจริงๆ จึงจะ เป็นผู้มีธรรมะเป็นที่พึ่งได้บ้าง เพราะอะไรเพราะมีความเข้าใจในธรรมะ จริงแล้วนะ ก็จะ เห็นถูกเห็นตรง ในสภาพธรรม คือนามธรรมคือรูปธรรมอย่างที่ได้พูดมาแล้วนะ จนเมื่อญาติโยมทั้งหลายเข้าใจธรรมะได้ละคลายได้นะ ในขณะนั้นความโลภความโกรธความหลงก็เกิดขึ้นไม่ได้ เพราะอะไรเพราะในขณะนั้นเนี่ย แม้แต่ความโลภโกรธหลงเองก็ เป็นสภาพธรรมเสียเอง ในขณะเข้าใจเนี่ยมันละคลายได้เนี่ยเป็นกุศลเป็นบุญ เป็นของใครก็ของมัน ก็หมายความว่าบุญกุศลเนี่ยของใครก็ของมัน บาป อกุศลก็ของใครก็ของมัน หมายความว่าใครทำก็ใครได้นะ ใครไม่ทำใครไม่เจริญอบรมก็ไม่ได้ จะเจริญอบรมกุศลแทนกันก็ไม่ได้ บาปก็เหมือนกัน มันก็เหมือนกับกินข้าวเลยญาติโยม ใครกินนะผู้นั้นก็อิ่ม ใครฟังธรรมะผู้นั้นก็รู้สภาพธรรมะ ใครไม่ฟังใครไม่รู้คนนั้นก็ไม่รู้ธรรมะก็หนักอกหนักใจ มันก็เป็นอย่างนี้เป็น ไปตามเหตุตามปัจจัย ถ้าถามว่าธรรมะเกิดจากอะไรนะธรรมะก็เกิดจากเหตุจากปัจจัยนะ ธรรมะเกิดเองลอยๆนี่ไม่ได้เกิดขึ้นเฉยๆนี่ไม่ได้ต้องมีเหตุมีปัจจัย เช่นว่าเสียงจะเกิดได้นะจะได้ยินเสียงได้ก็เพราะเสียงเนี่ยมากระทบโสตประสาทหู ได้ยินจึงเกิดขึ้นได้ ถ้าเสียงไม่เกิดมากระทบ โสตประสาทแล้วเนี่ยได้ยินก็เกิดขึ้นไม่ได้ เพราะฉะนั้น เสียงก็ธรรมะโสตประสาทก็ธรรมะได้ยินก็ธรรมะ การประชุมพร้อมกันของเหตุของปัจจัย นั้นๆเนี่ยจึงทำให้เกิดสภาพธรรมะ ในระดับต่างๆขึ้นมาได้ ไม่ใช่ว่าธรรมะนี่เกิดเองนะญาติโยม ธรรมะทุกชนิดทุกอย่างเกิดจากเหตุปัจจัยมีเหตุปัจจัยเป็นแดนเกิดเป็นที่เกิด การที่จะเริ่มเจริญ วิปัสสนากรรมฐานหรือว่าเจริญสติปัฏฐานเนี่ย ญาติโยมจะต้องเริ่มที่ฟังให้เข้าใจเป็นอันดับแรก ว่า นามเป็นอย่างไรรูปเป็นอย่างไร จิตเป็นอย่างไรเจตสิกเป็นอย่างไร รูปคืออะไรคืออย่างไร แต่เมื่อฟังเข้าใจแล้วนะ ค่อยๆระลึกศึกษาพิจารณาโดยความเป็นนามธรรมรูปธรรมก็เรียกว่าปฏิบัติ แต่ว่าผู้ที่จะปฏิบัติได้ จะต้องมีความรู้จะต้องมีความเข้าใจเป็นเบื้องแรก ในสภาพธรรม นะเข้าใจในสภาพธรรม คือสิ่งที่มีจริงๆ ไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ ก็ได้แก่ เข้าใจเรื่องสีว่าคืออะไร เข้าใจเสียงว่าคืออะไรเข้าใจกลิ่นว่าคืออะไร เข้าใจรสว่าคืออะไรเข้าใจโผฏฐัพพะคืออะไร เข้าใจเห็นได้ยิน รู้กลิ่นรู้รสรู้โผฏฐัพพะคิดนึก ไม่ใช่สัตว์บุคคลใดๆทั้งนั้นน่ะ ไอ้สภาพธรรมนั่งที่ได้ว่ามานี้เนี่ยไม่ใช่ศาสนาอะไรทั้งนั้นน่ะ แต่เป็นของจริงไม่มีศาสนาไหนมันเป็นศาสนาใดทั้งนั้น มันเป็นของสากลทั่วไปนะ เพราะว่าไม่ว่าจะแขกไทยฝรั่ง ก็คือสิ่งเหล่านี้ปรากฏอยู่ตลอดเวลา เมื่อ รู้ของจริงพิจารณาของจริงแล้วเนี่ยก็จะละคลายได้ทั้งหมดนั่นแหละไม่ว่าใครก็ตาม อย่างที่บอกแล้วว่ามันไม่ใช่สัตว์บุคคล เราก็จะหลุดจะลด ความทุกข์ทั้งปวงลงไปได้ตามสมควร เพราะว่าการบรรลุธรรมะ ก็มาจากการอบรมธรรมะอบรมสติปัฏฐาน ระลึก พิจารณา ในสภาพธรรมที่กำลังปรากฏจนกระทั่ง ประจักษ์แจ้งว่านามเท่านั้นรูปเท่านั้น เห็นเป็นนามเท่านั้นได้ยินเป็นนามเท่านั้นรู้กลิ่นเป็นนามเท่านั้น รู้รสเป็นนามเท่านั้นรู้โผฏฐัพพะเป็นนามเท่านั้นคิดนึกเป็นนามเท่านั้น เห็นเป็นรูปที่ปรากฏทางตาเท่านั้น สีเป็นรูปที่ปรากฏทางตาเท่านั้นเสียงเป็นรูปที่ปรากฏทางหูเท่านั้น กลิ่นเป็นรูปที่ปรากฏทางจมูกเท่านั้น รสเป็นรูปที่ปรากฏทางลิ้นเท่านั้นโผฏฐัพพะ เป็นรูปที่ปรากฏทางกายเท่านั้น เมื่อเข้าไปแยกแยะเข้าไปพิจารณา จนกระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทาง ก็ จะค่อยๆเบาลงไป เพราะว่าที่พึ่งอันสูงสุดของเราทั้งหลายนี่ก็คือปัญญานั่นเอง ที่จะรู้ลักษณะของธรรมะ ที่กำลังปรากฏทางตา ทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจโดยความเป็นสภาวธรรมะ ไม่ใช่ตัวตน ของใครทั้งนั้น เข้าไปเห็นอย่างนี้เนืองๆบ่อยๆ จึงจะละคลายความทุกข์ทั้งปวงทั้งหลายได้ ถ้าไม่เข้าไปรู้ไปเห็นไปพิจารณาอย่างนี้ตามความเป็นจริงอย่างนี้ก็ ละคลายไม่ได้ เพราะว่า มันละความเห็นผิดไม่ได้ เมื่อละความเห็นผิดไม่ได้ <coughs> ก็ยึดถือเป็นตัวตนไป เมื่อยึดถือเป็นตัวตนอยู่นะความทุกข์ ความหนักอกหนักใจย่อมจะตามมา อันที่จริงแล้วความคิดความนึกความจำความรักความชังความพอใจไม่พอใจ เป็นสภาพรู้ทางใจเท่านั้น ญาติโยมจะต้องเข้าไปพิจารณาความเห็นความรู้สึก นึกคิดความรักความชังความเกลียดความโกรธชอบไม่ชอบดีใจเสียใจ พิจารณาในสภาพธรรมเหล่านี้ว่า เป็นสภาพรู้ทางใจเท่านั้นนะ ก็หมายความว่าคิดนึกเป็นสภาพรู้ทางใจเท่านั้นจำเป็นสภาพรู้ทางใจเท่านั้นพอใจเป็นสภาพรู้ทางใจเท่านั้นไม่พอใจก็เป็นสภาพรู้ทางใจเท่านั้น และไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลด้วย ต้องรู้แจ้งนะต้องรู้แจ้งตามความเป็นจริง โดยความเป็นนามธรรมโดยความเป็นรูปธรรม คือเข้าไปเห็นธรรมะเป็นธรรมะในสภาพธรรมเป็นสภาพธรรมและเป็นสภาพธรรมแต่ละอย่าง ไม่ปะปนกัน เมื่อเข้าไปเห็นอันหนึ่งไม่ใช่อันหนึ่ง นามอันหนึ่งไม่ใช่นามอีกอันหนึ่งรูปอันหนึ่งไม่ใช่รูปอีกอันหนึ่งแล้วรูปก็ไม่ใช่นามนามก็ไม่ใช่รูปด้วย เห็นอย่างนี้ก็เพื่อที่จะละนะเพื่อที่จะคลายนั่นเอง แล้วเข้าไปเห็นสภาพธรรมที่ไม่เที่ยง คือเปลี่ยนแปลง แปรผันไป แล้วก็เกิดแล้วก็ดับเป็นที่เรียกว่าเป็นทุกข์เป็นทุกข์ แล้วก็เป็นอนัตตาคือไม่ใช่ ตัวตนของใคร แล้วสิ่งที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาก็คือสีนั่นเองไม่เที่ยง เสียงนั่นเองไม่เที่ยงกลิ่นนั่นเองไม่เที่ยงรสนั่นเองไม่เที่ยง โผฏฐัพพะนั่นเองไม่เที่ยง เห็นนะไม่เที่ยงได้ยินไม่เที่ยงรู้กลิ่นไม่เที่ยง รู้รสไม่เที่ยงรู้โผฏฐัพพะไม่เที่ยงคิดนึกไม่เที่ยง นี่เองที่ว่าไม่เที่ยงไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาก็คือนามธรรมรูปธรรมนั่นเอง ที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เมื่อญาติโยมทั้งหลาย เห็นความเป็นจริงอย่างนี้ว่าไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลง เกิดแล้วดับ ชั่วขณะหนึ่งขณะหนึ่งนะสั้นมาก เท่านั้นแล้วก็หมดไป แล้วก็ระลึกใหม่รู้ใหม่ทีละเล็กทีละน้อย อันนี้แหละ จะเป็นทางเพื่อรู้แจ้ง และก็ละคลาย ในสภาพธรรมะที่เป็นตัวตนได้ จะพิจารณาอย่างนี้แหละ ไม่ใช่ไปทำอย่างอื่นใดที่เรียกว่าเจริญสติปัฏฐานเนี่ย ไม่ใช่ไปทำอย่างอื่น คือทำไม่ได้ด้วยญาติโยม เจริญสติปัฏฐานนี้ทำไม่ได้ด้วย ถ้า ไม่มีความเข้าใจนะไม่มีความรู้นะ ปราศจากความเข้าใจแล้วนี่ทำไม่ได้ด้วย ด้วยเหตุนี้ จึงต้องอบรม จึงต้องอบรมจึงต้อง เจริญภาวนาให้ ความรู้ความเข้าใจนี้เกิดขึ้นเสียก่อนมีขึ้นเสียก่อน จึงจะเจริญสติปัฏฐานได้ทีหลัง จึงจะละคลายความไม่รู้ได้ความยึดมั่นถือมั่นได้ เพราะว่าอย่างที่บอกแล้วว่าถ้าไม่รู้จักสภาพธรรม ไม่รู้จัก มรรคมีองค์8ก็จะเดินสติปัฏฐานไม่ได้ ต้องรู้ว่า <coughs> ต้องฟังให้เข้าใจก่อน ในนามธรรมรูปธรรมแต่ละอย่าง อันนี้เป็นสิ่งที่ท่านผู้ฟังทั้งหลายจะต้องอบรมให้เกิดขึ้นให้มีขึ้นให้เป็นขึ้น จนกว่าสติปัฏฐานจะเกิด ถ้าสติปัฏฐานเกิดนะสติปัฏฐานก็ระลึกรู้ว่า ขณะนี้นะ เป็นธรรมะนะแต่ละ ทางนะแต่ละอย่างเท่านั้นเอง ซึ่งกุศลก็เป็นสภาพธรรมะอกุศลก็เป็นสภาพธรรมะวิบากก็เป็นสภาพธรรมะ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ใครทั้งนั้นเนี่ยไม่ใช่เป็นอย่างนั้น แต่ผู้ใดที่จะเข้าใจได้เนี่ยจะต้องติดตามจะต้องทำความเข้าใจจะต้องอบรม เรื่องจิตเรื่องเจตสิกเรื่องรูป บ่อยๆเนืองๆจนกระทั่ง ความสงสัยในสภาพธรรมะนี่หมดไป เพราะเข้าใจได้หมดแล้วแต่ว่ายังไม่ประจักษ์แจ้งสภาพธรรมะโดยการปฏิบัติก็ตาม แต่ก็คลายทุกข์ไปได้ตั้งเยอะนะถ้าไม่ยึดถือเลยญาติโยม อันนี้แหละจึงต้องเข้าใจแล้วก็ต้องเรียนรู้ให้เข้าใจ เสียก่อนเป็นเบื้องแรก ว่า ธรรมะที่เกิดดับนั้นเป็นอย่างไร นามนั้นเป็นอย่างไรรูปเป็นอย่างไร เมื่อเข้าใจแล้วก็มาแยกแยะมาพิจารณาซ้ำๆนะบ่อยๆเนืองๆ จนกระทั่ง รู้แจ้ง แทงตลอดได้ทั้ง6ทวาร แต่เมื่อรู้แจ้งเห็นว่าเป็นธรรมะเท่านั้น จนกระทั่ง ความโลภความโกรธเนี่ยเกิดขึ้นไม่ได้เพราะเป็นปัญญาเป็น วิชานะเป็นความรู้ความเข้าใจ งั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องระลึกรู้ต้องฟัง ต้องทำความเข้าใจในสภาพธรรมคือนามธรรมคือรูปธรรม ให้ยิ่งขึ้น ให้ยิ่งขึ้น เมื่อ มีเหตุมีผลมากขึ้น ก็จะทำให้รู้แจ้งได้ เหตุ ไม่สมควรแก่ผลผลก็เกิดขึ้นไม่ได้ เหตุสมควรแก่ผลผลก็เกิดขึ้นมาได้ หมายความว่าฟังระลึกศึกษา พิจารณาเนี่ยยังไม่พอก็บรรลุ สภาพธรรมไม่ได้นะบรรลุธรรมะไม่ได้ ทีนี้ถ้าเข้าใจสภาพธรรมะยิ่งขึ้นละเอียดขึ้นมากขึ้นระลึกศึกษาบ่อยขึ้นเนี่ย ก็เป็นหนทางที่จะนำให้ออกจากความไม่รู้ได้ แล้วพ้นจากทุกข์ได้ เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายที่มีความสนใจในเรื่อง เจริญวิปัสสนากรรมฐานก็ต้องใส่ใจฟังสนทนาเรื่องปรมัตถธรรมสภาพธรรม ใน ธรรมะในสิ่งที่มีจริง ที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ก็สามารถที่จะไปปฏิบัติในสติปัฏฐานได้ต่อไป ถ้ามีความสนใจญาติโยมก็ สมัครเข้าร่วมโครงการอบรมวิปัสสนารูปนาม หรือจะ เอาเทปไปฟังด้วยเอาเทปรูปนามไปฟังด้วยแล้วก็ ไปฟังด้วยนะไปสนทนาด้วย เอาหนังสือวิปัสสนารูปนามนี้ไปอ่านด้วย ทั้ง3อย่าง3ประการเนี่ย ประกอบกัน ญาติโยมก็จะเข้าใจ ในสภาพธรรมแยกแยะได้ปฏิบัติได้ ออกจากทุกข์ได้อย่างแน่นอนที่สุด อันนี้นะขอยืนยัน ก็จะคลายความหนักอกหนักใจคลายความทุกข์ได้ ถ้าญาติโยมอยากจะเข้าอบรมวิปัสสนารูปนามนะ มีทุกวันตั้งแต่ บ่ายโมงถึงบ่าย 4 โมงนะตั้งแต่ 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาทุกวัน ก็มีผู้คนไปกัน ทั่วๆไป ถ้ามีความสนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ อาตมาภาพ พระอาจารย์สุกายคกายโย วัดรวกบางบำรุถนนจรัญสนิทวงศ์ซอย 57 เขตบางพลัด กรุงเทพ 10701 หมายเลขโทรศัพท์ 4331771 นะ 4331771 ญาติโยมก็จำหมายเลขโทรศัพท์ไว้แล้วก็อยากจะสอบถามในเรื่องวิปัสสนากรรมฐานทางโทรศัพท์ก็ติดต่อสอบถามได้ ก็ยินดีที่จะให้ความรู้ความเข้าใจกับญาติโยม ในธรรมะให้ยิ่งขึ้น วันนี้เวลาได้หมดลงแล้วขอความสุขกายสบายใจความเจริญงอกงามในธรรมะ จงมีแก่ญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายจงทั่วหน้ากันจงทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร